เข้ามาสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็นำชั้นหลานนะครับ เจ้าแสนกลนะครับ เยียร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแสนกลมหานครพรสวรรค์มูเซอร์ปลอกแดงนะครับ สายแม่จะเป็นแสนลักปีใหม่แจ้ลำวงนะครับ กระดูกโครงสร้างดีนะครับหงอนช่อสวยมากนะครับตัวนี้นะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้ผมจะเปิดไว้ 3,500 รวมส่งนะครับ 3,500 รวมส่ง นี่นะครับ ก็ปล่อยลงดินแล้วนะครับ 3,500 รวมส่งนะครับใครชื่นชอบก็โทรสอบถามได้นะครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เยเขียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกชายของ เจ้า แสนพยัคฆ์นะครับ เป็นแสนกลแดงหล่อเขาลือลั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะแม่จะเป็น เยียมูสดำ เรด้านะครับผม ตัวนี้ผมจะเปิดไว้ 5,000 รวมส่งนะครับ 5,000 รวมส่ง ใครชื่นชอบตัวไหนก็ทักมานะครับโทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0821648653 นะครับ ID Line ก็แอดตามเบอร์ได้นะครับผม ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ